ฝากถึง สามีภรรยาคู่หนึ่งสองสามีภรรยาที่ผม วิเคราะห์ประจำนะครับสองสามีภรรยาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ผมวิเคราะห์ประจำนะครับในการจ้างทนายหรือจ้างใครที่เป็นฝ่ายกฎหมายที่รู้เกี่ยวกับกฎหมายอะไรก็ตามนะครับผมจะแจ้งอย่างนี้ ก่อนนะครับให้พี่คิดให้ดี นะครับลองไปรีดดูข้อมูลดีๆ นะครับ คนที่พี่คอยปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายตลอด ลองไปรีดดูข้อมูลประวัติเขาดีๆแล้วพี่สองท่านจะรู้ว่า ทำไมผมถึงแย่ตลอดทำไมผมถึงต้องบอกกับ พี่ทั้งสองท่านตลอด นะครับ นะทำไมผมถึงแย่กับพี่ตลอดพี่สองท่านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะที่ผมวิเคราะห์ประจำนะครับ ไม่เกี่ยวกับขั้นไหนนะครับ ผมเห็น เวลาจะเกิดอะไรขึ้นกับทางพี่ปุ๊บพี่จะต้องโทรไปหากับคนคนนี้ปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายว่าจะยังไงจะไปยังไงจะอะไรยังไงจะให้ฟ้องคนนั้นจะให้ฟ้องคนนี้นะครับ ตามที่เราได้ประวัติ ได้ข้อมูลของเขามานะครับเขามีคดีถึง100 กว่าคดี นะครับ ฝากถึงนะครับฝากถึงสองสามีภรรยานะครับที่อยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งไม่เกี่ยวที่ไม่ได้อยู่ในฝั่งลุงพลนะ <laughs> นะครับไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งลุงพลนะฝั่งไหนทุกท่านก็คงจะรู้นะครับที่ผมพูดถึง ไม่เอ่ยชื่อเขาไม่ได้ถ้าเอ่ยชื่อปุ๊บมันจะเป็นจุดที่ประเด็นทันทีเลยนะครับ นะจะไปเอ่ยว่า พ่อหรือแม่ของน้องจุดๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้โดนเต็มๆนะครับดังนั้นผมเลยจะต้องเชื่อมโยงนะครับเบี่ยงเบนนิดนึงนะครับขอใช้นามเรียกของ สองท่านนั้นว่าเป็นสองสามีภรรยาแล้วกันนะครับมันจะได้ ป้องกันการฟ้องกันด้วยนะครับ ในข้อหาการหมิ่นประมาท ตามข้อมูลที่เรารีดกันวันนี้นะครับเรารู้ว่าทางฝ่ายกฎหมายที่คุณไปปรึกษาประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าการฟ้องจะฟ้องคนนั้นคนนี้จะฟ้องอะไรก็ตามหรือ จะเล่นอะไรก็ตามนะครับ ปึกดูให้ดีนะครับว่าเขามีคดี100 กว่าคดี โคตรเยอะเลย100 กว่าคดีนะครับมันไม่ใช่แค่20-30ที่เรารู้กันนะครับ100 กว่าคดีตั้งแต่เขาทำมา ตั้งแต่เขาทำมา ตั้งแต่เขาบอกว่าเขาจะไปเรียนกฎหมายนะครับตั้งแต่เขาบอกว่าเขาจะไปเรียนกฎหมายแล้วไม่ได้เรียนกฎหมาย เรียนไม่จบ นะครับบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเพจนั้นเพจนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเรียนกฎหมายเดี๋ยวก็จะอยู่กับครอบครัวลูกเมียแล้วนะครับแต่สุดท้ายพี่เขาก็เรียนไม่จบกฎหมาย กลับกลายเป็นคนที่มีคดีเยอะที่สุด นะครับ เป็นคนที่มีคดีเยอะที่สุด นะครับถึง100 กว่าคดี นะครับ ทีนี้พอเราลื้อลงไปอีก นะเราลื้อลงไปอีกนะครับมันไปเชื่อมโยงอะไรหลายๆอย่าง นะครับเชื่อมโยงอะไรหลายๆอย่าง นะครับ ไปเชื่อมโยงในจุดไหนบ้างนะครับ นะหลักๆเลยนะครับคืออะไรก็ตามที่ทำแล้วที่เขาเล่นแล้วฟ้องแล้วนะครับ จะต้องมีการ ค่าใช้จ่าย นะครับ ฝากถึงสองสามีภรรยาที่คุณปรึกษากับฝ่ายกฎหมายเขาอยู่ นะครับ100 กว่าคดีแล้วก็คดีเก่าๆก็ไปเชื่อมโยงกับเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลนะครับมีข้อมูลบาง ที่เจ้ามีข้อมูล ชุดหนึ่งที่เขาทำงานมานะครับเขารู้ว่ามีการ คล้ายๆกับประเด็นนี้แต่ว่าเขาเคยพูดว่าเขาจะช่วยแบบไม่เอาอะไรเลย ไปเช็คประวัติเขาให้ดีผมแจ้งอย่างนี้นะไปเช็คประวัติเขาให้ดีนะครับ คนที่คุณคุยปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าคุณก็โทรกิ้งกิ้งกิ้งตลอดไปปรึกษาแม้กระทั่งปรึกษาว่าพี่จัดไอ้เล่นไอ้คนจะทำยังไงฟ้องไอ้คนนี้ได้ยังไงจะฟ้อง คนนั้นได้ข้อหาหมิ่นประมาทข้อหาทำให้ เสื่อมเสียชื่อเสียงใช่ไหม แต่คุณคิดเหรือครับว่า ไปย้อนดูคลิปต่างๆก่อนที่เขาจะมาเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายให้คุณ นะครับ เขาเคยวิเคราะห์การเสียชีวิต ของน้อง นะครับแล้วคำวิเคราะห์การเสียชีวิตของน้องมันถูกโยงเข้าไปในใครครับ สุคุณสองคน เขาวิเคราะห์ขนาดว่าเป็นคุณสองคน ว่าคุณเป็นคนกระทำใช่ไหมในคลิปนั้นนะ ไม่ใช่ผมพูดเองนะผมคลิปหลักฐานว่าใครเป็นคนพูด นะครับ แม้กระทั่งในการช่วงที่มีการสัมภาษณ์หรือออกสื่อ ช่วงหนึ่งเขาจะตัดคำพูดของคุณมาในการออกในการสัมภาษณ์ทีวีใช่ไหม คุณต้องจำได้ว่าคุณพูดอะไรในคลิปมันนั้น นะครับ แล้วคนคนนี้เขาพูดว่ายังไงรู้ไหม การเสียชีวิตของน้อง ผมรู้ครับว่าเป็นใครทำ นะครับ เขาขึ้นไปตั้งแต่1 ทุ่มถึง5 ทุ่มลงมาจากเวลาไหนแล้วลงมาอีกที9 โมงเช้า เห็นไหมครับ เขาพูดขนาดนี้พิธีกรก็ยังถามว่า คุณรู้ เห็นไหมพอถามว่าคุณรู้เป็นใครก็เสื้อสีไอ้คนนั้นแหละแม่ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนฟ้องแม้แต่ตัวเขาเองยังรู้ครับว่าถ้าเอ่ยปั๊บมันก็โดนฟ้องเห็นไหมเขายังไม่เอ่ยเลยตอนนั้นน่ะ นะ คิดเอาดีๆนะครับ จะจ้างเขาเป็นที่ปรึกษา นะครับจ้างเขาเป็นที่ปรึกษาหรือจ้างเขารู้เกี่ยวกับกฎหมายอะไรก็ตามคุณคิดถูกแล้วเหรอหรือคุณคิดผิด จับประเด็นอย่างนี้นะครับเพราะตอนนี้ผมรู้ว่า ถ้างานนี้นะครับถ้างานนี้คุณแพ้นะผมจะบอกให้ คุณจะไม่เหลืออะไรเลย นะครับตอนนี้ เราเอาใน ข้อมูลของเราเนี่ย เรารู้ว่าถ้างานนี้คุณแพ้นะสองผัวเมียรถซิ่งนะ ถ้างานนี้คุณแพ้ คุณจะไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งไอ้ที่ดินที่ปลูกบ้านหลังใหม่กับที่ดินที่คุณมี นะครับมันจะเหลือให้คุณได้ใช้งาน มันจะเหลือบ้านให้คุณนอนไหม นะครับ เพราะคุณจ้างคนผิดซะแล้ว การวิเคราะห์ของเขา 2-3 ครั้ง 4 ครั้งนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆ เขาถูกข้อมูลลีดออกมาทั้งหมด ผมเลยเริ่มเป็นห่วงแล้วล่ะ แต่ไม่ได้เป็นห่วงลุงป้านะครับ แต่ผมเป็นห่วงสองสามีภรรยารถซิ่ง คุณไปดูให้ดีครับ ประวัติ100กว่าคดี ยังไม่รวมคดีใหม่นะครับที่กำลังลีดกันขึ้นมายังไม่ได้รวมคดีใหม่ที่กำลังลีดกันขึ้นมาอีกนะครับเฉพาะคดีเก่าประมาณ120 ถึง125คดี คนบ้าคนบออะไรคนเดียวมึงใช้โอ้โหคดีมึงเยอะขนาดนั้น นะผมไม่รู้ว่าคุณสองคนรถซิ่งเนี่ยคุณคิดออกไหมครับ คุณคิดนะครับว่าถ้างานนี้ นะครับสองสามีภรรยารถซิ่ง นะครับซื้อที่ปลูกบ้านนะครับมีที่ดินอีกตั้ง 20-30 ไร่หมดนะ แต่ไม่ได้หมดเพราะอะไรคุณก็น่าจะรู้ผมบอกได้เท่านี้แหละนะครับ งานนี้ไม่ใช่คือผมไม่ได้มาตอกย้ำหรือว่า มาสมน้ำหน้านะแต่ผมมาแจ้งข้อมูลให้คุณทราบว่าสิ่งที่คุณเดินหรือสิ่งที่คุณให้ใครช่วยเหลืออยู่นั้นน่ะมันผิดแล้ว นะครับคุณคิดผิดแล้ว ผมเคยพูดแล้วใช่ไหมครับว่าให้คุณขึ้นหลังเสือ ถ้าคุณขึ้นหลังเสือคุณยังมีโอกาสที่จะลงจากหลังเสือ มันอยู่ที่คุณจะลงไหม เห็นไหมครับ ระหว่างคุณ เสียชีวิต กับคุณไม่เหลืออะไรเลย คุณจะเลือกเอาไหนครับ ถ้าไม่เหลืออะไรเลยยังมีเปอร์เซ็นต์สูง นะครับ แล้วลงจากหลังเสือ ก็ไม่ได้ว่าจะเสีย ถ้ามีการขออำนาจคุ้มครอง นะครับ ผมเริ่มเป็นห่วงแล้วล่ะ เกิดคดีที่เขาลื้อมาคุณรู้ไหมครับผมแจ้งอย่างนี้นะ ปีหน้านะครับคนที่คุณปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายอยู่นะฮะ นะฮะพี่อหรือพี่กิ้งกืออะไรเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อใครนะฮะคนที่ชื่ออก็เยอะแยะคนที่ชื่อกิ้งกือก็เยอะแยะนะครับผมไม่ผิดนะฮะ เกิดปีหน้าพี่เขาโดน งานเข้าเลยนะครับผมจะบอกให้วิ่งตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วครับ เกิดแต่ละโรงพักแม่มึงทำโอ้แต่ละโรงพักออกหมายเรียกมาเป็น บางโรงพักเป็นหมายเรียกบางโรงพักเป็นหมายจับอย่างเงี้ยบางพื้นที่เป็นหมายจับหมายเรียกสลับกันมา โอ้โห มันจะไม่ได้โทรกันแบบหูดับตับไม่ช่วยเดี๋ยวทางโน้นเลื่อนนัดก่อนครับเดี๋ยวไปโรงพักเดี๋ยวไปสภ.นี่ก่อนครับเดี๋ยวไปพื้นที่นั้นก่อนครับนะพื้นที่นี้ใจเย็นครับพูดกับใจเย็นพูดกับใจเย็นนะฮะเดี๋ยวผมไปพื้นที่ตรงไหนภาคใต้ก่อนนะฮะภาคใต้ยังไม่เสร็จยังเหลือภาคกลางนะฮะโอ้โหคุณขึ้นเหนือใต้อีสานออกตกทุกภาค นะครับตายละมึงเอ้ย งานเข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เบาๆเขาหน่อยก็ได้ครับแค่นี้เขาก็เยอะแล้วนะ120กว่าคดี ถือว่าเยอะเป็นประวัติการคนคนเดียวไม่สามารถที่จะมีคดีเยอะขนาดนี้ นะครับนี่คดีแค่ sample ยังไม่ได้คดีของผู้ใหญ่ที่ลงมาที่ท่านจะลงนะ ถ้าเป็นคดีที่ผู้ใหญ่ลงโอ้โห นะครับสองสามีรถซิ่งเอ๋ย นั่งร้องไห้แน่ๆนะครับไม่ได้ขู่แต่ผมเตือนด้วยความหวังดี นะครับ จริงๆ power ของเขาอ่ะ มันจะหมดประมาณต้นตุประมาณปลายเดือนตุลานี้นะตุลานี้นะไม่ใช่ตุลาปีหน้านะตุลาปีนี้จริงๆ power เขามันหมดจะหมด power ตอนตุลานี้ power ของพี่ขยันฟ้องเนี่ยมันจะหมดประมาณตุลาที่ผมรู้มา รู้ใช่ไหมครับ นะ ไม่ได้ผมพูดอย่างนี้ก่อนผมไม่ได้ข่มขู่ใครนะนี่ผมพูดแนววิเคราะห์ ความคิดเห็นเฉพาะช่องชัยชาแนลและช่องชัยชัยชาแนล นะครับให้ทุกคนได้ฟัง นะครับสิ่งที่คุณขยันฟ้องอะไรนักหนานั่นน่ะ เราเข้าใจครับคุณไม่เกรงไม่คุณไม่ได้กลัวใช่ครับผมไม่ได้ว่าคุณกลัวว่าคุณต้องกลัวคนนั้นไม่ได้ให้คุณกลัว แต่สิ่งที่คุณทำนะครับ หลายหน่วยงานในหน่วยงานโดยเฉพาะ หน่วยงานราชการที่คุณเล่น นะครับ บางทีมันไม่ได้ใช่แน่นอนข้อมูลคุณพูดเหมือนคุณมีข้อมูลละเอียดยิบ แล้วคุณก็ไปฟ้องอย่างนู้นอย่างนี้แต่ผมแจ้งอย่างนี้ นะครับ ที่เขา บางหน่วยงานเนี่ยที่เขายังไม่เล่นคุณเลยเนี่ยนะครับ นะ ทำไมครับเขากำลังชาร์จไฟ เขากำลังชาร์จไฟคนเราอ่ะเวลามันใช้นานๆไฟมันก็เริ่มมี load มี overload มีต่ำลงบ้างเขาก็ต้องชาร์จให้มันเต็ม พอเขาชาร์จของคุณชาร์จไม่ทันคุณก็โหลดสิ พอโหลดปุ๊บไอ้คนที่เขามีไฟเต็มเขาก็ ยิงเข้าเลยคันนี้ เต็มดอก125คดี ยังไม่รวมคดีใหม่อีกประมาณ32แล้วกันเอาแบบเต็มๆเลยนะ32คดีครับ คดีเก่า125คดีคดีใหม่32คดีเป็นเท่าไหร่ครับ157คดี 1ฝากความไปถึงเขาให้เขาคิดดีๆนะครับ157คดีถ้ารวมกันหมดเลยนะ157คดีนะครับยังไม่รวมหน่วยนะครับก็ประมาณนี้นะอาจจะเกินหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจยังไม่รู้นะครับตามข้อมูลที่ให้มานะครับ สมมุติว่าโดนสมมุติแล้วกันมันจะได้ไม่นั่นมากสมมุติว่ามีคนนี้โดน157คดี คุณสองผัวเมียที่ปรึกษาเขาอยู่ แล้วเขาโดนคดีขนาดนี้ แล้วคุณคิดว่าเขา จะช่วยคุณ ให้ จาก สิ่งที่สังคมกำลังระแวกระวังหรือคิดกันอยู่ มันจะผ่านพ้นได้เหรอ นะครับนี่คือข้อหนึ่ง ข้อที่สอง เขาเคยวิเคราะห์ชัดเจน นะครับถึง3ครั้ง เขาเคยวิเคราะห์ถึง3ครั้งแล้วก็พูดด้วยว่าการเสียชีวิตของจุดๆนั้นน่ะ นะครับ และเขาก็เบรกตรงนี้ไปว่า นะครับได้มีคนคนหนึ่งถามว่าการเสียชีวิตของจุดๆนั้นนะครับถ้าเป็นคุณนะครับคุณรู้ไหมครับ ว่ามันไปยังไงมายังไงผมรู้ครับ นะครับผมรู้ครับเพราะว่ามัน การเรื่องจะเอาไอ้นู่นตีไอ้นี่ตีนะครับน้องเสียเวลากว่าจะเอาน้องขึ้นไปต้องใช้เวลา3 ชั่วโมงนะครับแล้วเฆี่ยนตีแล้วอาการขนาดนั้นนะ เส้นลงเส้นเลือดมันก็ต้องเบาบางลงมองไม่ชัดละรอยเลยก็อาจจะช้ำบางๆพอได้เห็นนะครับ นะครับพิธีกรเลยถามต่อว่า ผมเอาอย่างนี้ครับผมถามคุณเลยนะว่า คุณคิดว่าใครทำน้องอ๋อก็ไอคนนั่นไงที่พูดเมื่อกี้นี่เสื้อสี ส้มๆมาพูดเมื่อกี้นี้นะครับพิธีกรนั่งหัวล้อกิ้งเลยครับพูดไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนฟ้อง <laughs> นี่ฝากไปถึงสองสามี สามีภรรยารถซิ่งนะครับ เมื่อแต่ก่อนเขาเคยประเด็นแรกเลยเขาวิเคราะห์ เป๊ะเลยว่าการเสียชีวิตของจุดๆนั้นมาอย่างไรนั่นคือครั้งแรกที่เขาวิเคราะห์ก่อนที่เขาจะลงมาพื้นที่ เขาวิเคราะห์ก่อนลงมาพื้นที่แล้วประเด็นที่สองเขาลงมาพื้นที่ เขาไปทำรายการสดเขาวิเคราะห์รายการหนึ่งเชิญเขาเข้าไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ วิเคราะห์นะครับแล้วมีช่วงฉากที่เขาตัดเอาของคุณลงไปตัดต่อกับประเด็นนั้นประมาณวิบหนึ่งนะครับ จนเกิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมานั่นคือข้อที่สองแล้วที่เขาหนึ่งนะเขาชี้การเสียชีวิตของจุดๆๆเนี่ย นะครับ ประเด็นนี้มันโยนมาทางคุณสองคน แล้วเขาพูดในห้องส่ง นะครับเขาก็ว่าการเสียชีวิตที่พี่กรณ์ถามว่า คุณรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นใครเขาบอกว่ารู้ครับนี่ไงก็คนนี้ไงที่ยืนสัมภาษณ์เมื่อกี้และคนที่สัมภาษณ์เมื่อกี้ก็คือรูปวิดีโอภาพบันทึกวิดีโอสัมภาษณ์ของคุณนั่นเอง นะครับนั่นคือสองข้อแล้ว นะครับ ข้อที่สาม นะครับข้อที่สามเป็นการพูดล่าสุดนะครับเป็นการพูดล่าสุดเรื่อง ประเด็นที่เกิดขึ้น ผมเลยไปงงว่าถ้าเขาเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับฝ่ายกฎหมายหรือให้ข้อมูลคุณสองสามีภรรยารถซิ่ง ที่คุณโทรไปคุยกับเขาเวลาเกิดปัญหา ผมถามอย่างนี้ว่า เมื่อคุณไว้ใจเขาทำไมเขาไปพูดอย่างนั้น คุณเคยรีดกลับไปดูข้อมูลไหม เคยรีดไปไหมครับ นะครับ ไปรีดดูให้ดี นะครับตอนนี้เขาคุยกันทั้งวงการแล้วครับ ว่าคุณสองสามีภรรยารถซิ่งคุณจะเหลืออะไรไหม นะครับ ซื้อที่ปลูกบ้านใหม่บ้านใหม่มันจะเหลือให้คุณนอนไหมครับ ที่ดินที่คุณซื้อมันจะเหลือไหมครับ นะครับ ถ้าเหลือก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้าไม่โดนเขาดูดจนหมดก่อน ผมพูดให้คุณคิด ไม่ได้มาพูดข่มขู่ไม่ได้มาพูดให้คุณตระหนกตกใจแต่มาเตือนด้วยความหวังดี เมื่อเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน นะครับ ผมเห็นคนล้มผมไม่ข้าม แต่ผมจะช่วยเหลือในการพูดแต่คุณจะเชื่อหรือไม่ จำไว้นะครับ จำไว้นะเชื่อ ดีกว่า จะไม่เหลือ นะครับเพราะคำว่าเชื่อมันไม่ได้ให้เราเสียเงิน แต่ถ้าเราไม่เชื่อและเราหลงกลับไปกับเขาเมื่อไหร่เราจะหมดโดยที่ไม่เหลืออะไร นะครับท่านไหนยังไม่ได้กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ